นี่คือมัทฉะที่ทำจากใบชาเขียวออร์แกนิกเกรดพิธีการชงชานำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ มัทฉะตัวนี้ไม่ใช่แค่มีรสชาติที่ดีไม่ขมไม่เฝื่อนนะคะ ยังเป็นแหล่งรวมของสารต้าน จุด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 ที่มีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงอีกด้วยค่ะ วิธีชงก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ใช้มัทฉะ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ผสมกับน้ำร้อนสักประมาณ แปดสิบ องศาค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแค่เนี้ยก็จะได้เครื่องดื่มสุดฟินแล้วล่ะค่ะ ดูผงมัทฉะค่ะเนียนละเอียดมากๆ แล้วมันชงง่ายมาก ชงกับน้ำอุ่น น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็นได้หมดเลย หรือถ้าใครจะชอบแบบใส่นมนะคะ ก็ลองทำเป็นมัทฉะลาเต้ก็ได้ค่ะ เลือกนมทางเลือกที่เราดื่มได้นะคะ มาใส่ก็จะอร่อยฟินสุดๆเลย เพราะตัวนี้นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิด้วยค่ะ เพราะว่าในมัทฉะเขาจะมีคาเฟอีนนะคะ ที่ออกฤทธิ์เป็น slow release คาเฟอีนค่ะ เหมาะมากกับการดื่มตอนไปทำงานหรือว่าก่อนไปเรียน หรือว่าจะดื่มก่อนไปอ่านหนังสือก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือใครที่ work from home ก็ชงมัทฉะสักแก้วก่อนทำงานเนี่ย บอกเลยว่าจะมีส่วนช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิดีมากๆ และถ้าตอนนี้นะคะ เพื่อนๆกำลังมองหาเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพเนี่ย ก็ลองมัทฉะของ Llamito ดูนะ บอกเลยว่าถ้าลองแล้วเนี่ยจะติดสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ใจ
ก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือค่ะสำลีแปะพิกัดไว้ให้แล้ว